เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับผม Rice Studio วันนี้เราจะมาสอบ whitelist เมือง What City นะครับ หรือว่าเมือง What City นั่นแหละ เป็นเมืองที่ดังพอสมควรเลยแล้วผมมาสอบนะ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าไปดูกันเลย เฮ้ย อย่าลืมนะ คนที่กำลังจะกดเข้าไปดู อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ไปดูเลย
ผมก็อยากเจอผมคิดถึงนางอยู่
อ๋อ
เออสนิทกันอยู่
คือแบบเห็นชื่อแล้วแบบ ขึ้นหัวเลยอ๋อ
ก็เพราะงี้ไง ก็เพราะงี้ไง <laughs> โอเค ก็ เดี๋ยวนะ ผม
ครับ
เราอายุ17
ครับ
character เราค้างกันไว้ก่อน ทีนี้ ไม่ว่าไงก็ตามเดี๋ยวผมจะบอกว่า เรามาทำข้อตกลงกันก่อน นะครับ
ครับครับ
ข้อตกลงผมมีอยู่4ข้อด้วยกันข้อ1ถามปุ๊บตอบปั๊บปุ๊บปับเลย อย่าให้เกิด dead air dead air คือการที่แบบปล่อยว่าง เงียบห้องเงียบยาวไม่เอานะ
อ่ะครับ
2ผมต้องการให้คุณตอบผมในแต่ละข้อ1 นาทีครึ่ง ถ้ามันช้ากว่านั้นผมปรับตกเว้นแต่ว่าผมอยากจะฟังอะไรที่มันน่าสนใจ ที่ก็เลยอาจจะผมก็จะรุ่มรวยตรงนั้น
ครับครับ โอเคครับ
3ผมเดี๋ยวนะ ผม แป๊บหนึ่ง ข้อ3คุณต้องยกตัวอย่าง ถ้าจะอธิบาย เดี๋ยวจะดูกันเป็นข้อๆไป ข้อสุดท้ายห้ามทำผมกลับเช่นตอบปั๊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 บใช่ไหมครับพี่ใช่หรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจไม่เอา งั้นผมปรับตกเนาะ
ครับ
ตามนั้นนะครับนั่นคือข้อตกลง
ครับ
โอเคการสอบ แบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันใหญ่ๆคือกฎ roleplay กับกฎ
เมือง
เมือง เยี่ยมมากครับ กฎ roleplay ถ้าสอบผ่านไปสู่กฎเมือง ไม่ผ่าน roleplay
ก็ไม่ผ่านเมืองเหมือนกัน
ถูกก็คือไม่ต้องไปไหนละครับก็คือตก
ใช่ ครับ
โอเค ตามนั้นเนาะพร้อมนะ
ครับ
MG ครับ อธิบายคำว่า MG ไม่ ยกตัวอย่าง MG 3ข้อครับ
MG คือ Meta Gaming ก็เช่นพวกแบบ เอาเรื่อง OC มาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าผม stream snipe อย่างเงี้ยก็สมมติว่าคุณ stream snipe ใช่ปะ ผมก็ stream snipe แล้วคุณไปจกปูน อ่ะ คุณแอบไปจกปูนอยู่ ผมเข้าไปในเกมไปสอนอไปหาตำรวจตำรวจคนเนี้ยจกปูนนะ แล้วตำรวจไปจับคุณอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
หรือว่าคุยสื่อสารข้างนอกเกม เช่น Discord TS อะไรเงี้ยครับ
ครับ
สมมติว่าแล้วก็การเรียกชื่อ สมมติว่าผมมากับเพื่อนใช่ไหม แล้วในเกมอ่ะเขาชื่ออีกชื่อหนึ่งแล้วผมไปเรียกชื่อเขาในเกม เรียกชื่อเขานอกเกมอีกทีหนึ่งครับ อันนี้กี่ข้อแล้ววะ
อืม
สามข้อหรือสี่ข้อแล้ววะ
เอาเอาให้ชัวร์ งั้นสรุปสรุปสรุป
สรุป
สรุปมา
คือ การใช้เครื่องมือสื่อสารนอกเกมครับเป็นส่วนใหญ่คืออันนั้นคือ
หนึ่ง
meta gaming
โอเค ต่อไป
คิดก็ไม่รอดแล้ววะ
ต่อไปต่อไป
ต่อไปเหรอครับคือ meta อยู่ใช่ไหม
ครับ
ชิบหายเลยเหี้ย
สรุปสรุป
สรุปก็ การเอา เนื้อหาจาก OC ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ character หรือว่า story ในตัวละครนั้นๆนะครับ
ครับ อืม คือ
คือ รู้แบบเป็นคนที่แบบ รู้ทุกอย่าง แบบ ชอบรู้อะไรทุกอย่างเวลา พวกสตรีมเมอร์เขา stream เงี้ยครับ
ครับเขาเรียกว่าอะไร
meta gaming ครับ
ไม่ใช่ มันไอ meta gaming คือ มันคือ คำใหญ่ๆแต่อะไรที่มันทำให้เรา meta gaming ในข้อนี้ครับ มันเป็นคำศัพท์ ข้างในบริบทตัวเนี้ย มันคืออะไร
Stream snipe เหรอครับ
ใช่
อ่า
Stream Snipe คืออะไร
stream snipe คือ เราไปดู stream ของสตรีมเมอร์ ไม่ชื่อดังหรือว่าสตรีมเมอร์บ้านๆอะไรเงี้ยครับแบบใคร
ครับ
stream ก็ได้แล้ว คุณน่ะที่อยากจะมีส่วนร่วมกับเขาแต่คุณไปดัน stream snipe เขาเช่น เขาจกปูนอยู่ แล้ว
ครับ
เรารู้ว่าเขาจกปูนตรงไหนเราทำการเดินเข้าไปปุ๊บอ้าวเฮ้ยหวัดดีพี่จุดๆๆแล้วก็เฮ้ยจุดๆๆนี่ก็คือชื่อ ใน OC ของเขาที่เขา stream อยู่สมมติว่าผมขอยกตัวอย่างเป็นพี่มักกะบอกได้ไหม
อ้าวเชิญครับ
สมมติว่าผมไปพูดชื่อ OC ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ว่าชื่อ OC เขาชื่ออะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้
อืม
แล้วผมไปพูดชื่อ OC เขาปุ๊บ แล้วเขาอะเล่นใน role ของชื่อมักกะเวาใช่ไหมครับ มันก็จะขัดเลยว่าเฮ้ยมันเอาเรื่อง OC มาพูดว่ะมันทำให้คนคนนั้นอะเสียอารมณ์ในการเล่น
ครับ
ครับ
โอเค อ่าฮะ เยี่ยมมาก ต่อไปครับ Toxic Game
เฮ้ย toxic คือการด่าพ่อ เหยียดเพศเหยียดสีผิวเหยียดศาสนาต่างๆครับคือเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
มันเป็น เรื่องที่ ไม่ควรเอามาแบบถกเถียงกันเพราะว่ามันอยู่ที่ส่วนบุคคลครับแล้วก็ไอ้เรื่องศาสนากับพวก
ครับ
สีผิวอะไรเงี้ยแล้วเรื่องด่าพ่อล่อแม่เนี่ยจริงๆก็ไม่สมควรอยู่แล้วครับเพราะว่า มันเป็นคำที่เราฟังแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจครับ toxic คือการที่เขาพูดมาแล้วเขาด่าเรามาแล้วแล้วเราไม่รู้สึกสบายใจอย่างยิ่งอะครับ
ครับผม
ครับให้ยกตัวอย่างไหมครับหรือว่าไม่ต้องยก
ยกตัวอย่างมาครับ
อันนี้ผมขออนุญาตนะอันนี้ผมขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับ
ไอ้ไอ้เหี้ยมึงลูกเปล่าวะแม่มึงอะฮะเจอกู เออแล้วพ่อมึงตายแม่มึงเกิด แม่มึงไม่น่าเกิดมึงมาเลย อะไรประมาณเนี้ยครับ
โอเค แป๊บนึงนะ
โอ้ยทุกคน ตึงจริง เชี่ยจริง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 ตึงจริงจริงอันเนี้ยโอ้
โอเค ครับแล้วมีพฤติกรรมไหมฮะมีพฤติกรรมไหมนอกเหนือจากคำพูด
พฤติกรรมก็เช่น น่าจะพวกแบบ ก่อกวนมาต่อยอะไรอย่างงี้มั้งครับคือเราอะยืนกำลังยืนเหม่ออยู่ แล้วจู่ๆเขามาต่อยเรา โดยที่แบบ เออถ้าเป็นเพื่อนกันเออมาต่อยกันหยอกเล่นก็เออไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักแล้วมาต่อยเรา เป็นผมเป็นทุกคนอะโดนคนมาต่อยอะ เขาก็รู้สึกแบบเฮ้ยมึงมาต่อยกูทำไมวะอะไรเงี้ยครับก็แบบอารมณ์เสียคือแบบ ไม่สบายใจอะประมาณนั้นอะ
โอเค
บางทีเขาก็แบบเฮ้ยจู่ๆมาอุ้มเรา มาทำอะไรเราเงี้ยครับ
โอเคเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอเคครับ แล้ว Power Gaming PG ครับผม
Gaming PG
Power Gaming
อ๋อ Power Gaming ผมเห็นในกฎเขาขีดแดดไปครับแต่ สำหรับผมที่คิดนะ น่าจะเป็นแบบ PG อย่างอื่นก็น่าจะไม่ค่อยมีแต่น่าจะมีแบบโดนว่าเราโดนตำรวจจับใช่ไหมครับโดนล็อกแขนอยู่แล้วกำลังจะโดนล็อกแขนอ่ะกดชิป E เพื่อเห็นรถที่ใกล้ๆอ่ะเพื่อทำการหลบหนีการจับคุม แล้วก็หนีต่อไปอะไรเงี้ยครับแบบ มันเป็น PG เสร็จเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ควรทำอ่ะเพราะว่าเวลาชีวิตจริงเราโดนจับจริงๆเรา ก็จะส่วนมากก็จะหนีไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ ประมาณนี้แหละครับ
โอเค ขอ ผมขอพูดให้คุณพูด PG อีกรอบได้ไหม
อ่าได้ครับ PG ก็เป็นแบบ การกระทำเหนือมนุษย์นะครับ พวก ใช้บั๊ก เขียนemote F3 ในการพลิกรถอะไรเงี้ยครับไม่ทราบว่าเมืองนี้มีเปล่าครับ
เออมีครับมีทำจริงๆอันเนี้ยมันไม่ผิดมันทำได้
อ๋อ อ๋อคือเมืองนี้มันไม่ผิดเพราะว่า
มันทำได้
อ๋อแต่
พลิกรถ
ผมเห็นในกฎอ่ะมันเขียนว่า
ใช่ครับ
PG ใช่ไหมครับแต่เขาขีดแดดไว้อะสำหรับผมน่าจะ
ครับ
ผมว่าน่าจะไม่มีครับน่าจะยกเลิกไป
ยกเลิก ใช่ครับ มีอันอื่นอีกไหม
เอ่ออันนี้
ที่เป็น PG ผมไม่เอาเหิน เหินลอยกระโดด ยืนให้รถชนหรือไปชนเขา ไปจนว่ายน้ำไม่เหนื่อย หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์ในน้ำ
อ๋อ อ่ะตายแล้วพูดได้ไหมครับ
ผมไม่เอา
สลบแล้วพูด
ตายแล้ว เออ ได้
ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้ว
ได้ได้ ผมให้หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
มีอีกไหม
ขับรถขึ้นเขานี่ก็ไม่ผิดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ขับรถขึ้นเขาจริงๆเราไม่ซีเรียสครับ
อ๋อ
ทำได้
แล้วบั๊กแบบพวกบั๊กของอะไรเงี้ยเวลาเมืองกำลังหน่วงอยู่แบบหน่วงหน่วงเลย
ครับ
แล้วทำการบั๊กของแล้วของขึ้นรัวๆ การใช้บั๊กคือการที่ทำให้การที่แบบ ใช้แล้วมีผลต่อประโยชน์ต่อเรา
ถ้าทำได้ เกิดผลอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆ
อ๋อ
ก็
แล้วถ้าเป็นการใช้แบบพวกโปรแกรมช่วยเล่นประมาณเนี้ยนะครับแบบ พูดง่ายๆคือพวกโปร อืม macro อย่างนี้ หรือว่าการ อุ้มคนเยอะเกินไปแบบเป็นแถวสูงๆอะไรเงี้ยครับ แบบอุ้มแล้ววิ่งเลยเงี้ยแบบเป็นแถวประมาณสักสี่ห้าคนหกเจ็ดคนอะไรเงี้ยอุ้มแล้ววิ่งไปเลย
อือฮึ
คือแบบในชีวิตจริงก็ทำไม่ได้ครับ ถ้าจะทำก็มันจะมีแบบต่อตัวขึ้นไปเฉยๆครับแบบเป็นพวกการแสดงอะไรเงี้ยของประเทศจงประเทศจีนเขา
ครับ
แล้วพวกสมมติว่านะแอดมินน่ะ แอดมินนี่ถือว่าเป็น PG ใช่ไหมครับ
ไงนะ
แอดมินเนี่ยถือว่าเป็น PG ป่ะครับ
คือยังไงอะแอดมินที่เราว่า
คือแบบ แบบพวกแบบ วาร์ป เสกของเสกรถอะไรเงี้ยครับเสกเงินอะไรเงี้ย
ครับ
ที่นี่ไม่มีเสกค่ะ
อ๋อไม่มีเสกใช่ไหมฮะ
โอ้โห แม่งเจ้าแม่บัตรจริงมาต่อ
<laughs> จะไม่พักพี่แอ ต่อเลยค่ะต่อเลยต่อเลย
เออ สมมติว่าผมโดนรถชน แล้ว ผม โดนรถชน แล้วพอลุกขึ้นมาแล้วแบบกระโดดโลดเต้นเลยหรือว่า กำลังนอนเตียงอยู่จู่ๆมาลุกแบบกระโดดโลดเต้นเลยก็ อันนั้นก็น่าจะถือว่า PG นะ
ครับขนมฝากหน่อย
ถึงไหนแล้วคะ PG ใช่ไหม
ใช่
ขาดอะไรขาด breaking ปะ
เออน่าจะใช่นะ
MG แล้ว MG แล้ว
MG
toxic แล้ว
PG อยู่
PG แล้วอันนี้ PG คือจบยังเพราะว่าหนูเพิ่งมาเมื่อตะกี้หนูไม่รู้ว่าถามไปเยอะแค่ไหนแล้วไง ต่อไปกี่ข้อแล้วคะพีจีคุณแทน
สี่ข้อมั้งครับสี่ข้อ
โอเคค่ะงั้นต่อไปหนูขอไป breaking เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ยกตัวอย่าง breaking roleplay มาสัก สามข้อค่ะ ขอที่แบบไม่ใช่พื้นฐานทั่วไปขอที่แบบว่าเป็น story นิดนึง
คือสมมุติว่าเฮ้ยผมขับรถไปจกปูนอยู่ แล้วเฮ้ยเชี่ยเอ้ยกูหนีตำรวจไม่ทันว่ะ หนึ่งเลยหนีตำรวจ ดิสออกเพื่อหนีตำรวจ สองเฮ้ย คุณมีแก๊ง แล้ว ไม่อยากของไม่อยากโดนปล้นไม่อยากโดนอะไรก็ ดิสหนี แล้วอีกอันนึงก็ น่าจะเป็นแบบ สมมติว่าผมสมมติว่าผมโดนอุ้มละเอ้ยเฮ้ยไม่อยากของหายไม่อยากเอออ่ะกูโดนอุ้มโอเคกูออกเลยตัดสินใจออกเลยออกแม่งเลยเพื่อหลบหนี แบบไม่อยากของหายไม่อยากอะไรไม่อยากโอเคออกแม่งเลยประมาณนี้ครับ
มีอย่างอื่นที่นอกจากดิสนีย์ไหมคะ
สมมุติ แก๊ง สมมติว่าระหว่างแก๊ง อีกแก๊งหนึ่งมี story กับแก๊งอีกแก๊งหนึ่ง แล้วเขาอ่ะกำลังมี story กันอยู่แล้วเราทำการขับรถกวาดไปเลยกวาดไปให้หมดเลย นั่นคือเป็นการขัดตรงที่เขากำลังมี story หรือเนื้อเรื่องที่กำลังถกเถียงหรือว่า ชกต่อยหรือว่าทำร้ายกันอยู่อะครับแล้วผมไปขัดแบบขับรถกัดขัดไปเลยอะ แบบเขาไม่สามารถทำ story ต่อได้คือ เขาสลบกันหมดเลยไงครับ
อืมแล้วขอ take สองนี่ถือว่าเป็นการ breaking ไหม
ผมว่าไม่นะครับ มันแล้วแต่สถานการณ์สมมุติว่าผมขับรถมาแล้วผมตั้งใจ แบบตั้งใจเฉี่ยวชน ให้รถตำรวจอะชนรถผมแล้วผมขอเลขสองอะผมว่าตำรวจน่าจะต้องดูแบบว่าเอ้ยสมควรให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าสมมุติว่า ผมอะ แหลก คือตอนนั้นคือแบบว่าสมองมันแบบหน่วงๆใช่ไหมฮะ ผมขับไปชนเสาไฟ แล้วตำรวจเห็นว่า ตำรวจอะชนผมแล้วถ้าตำรวจอยากให้ก็ให้เลยอย่างงี้ครับให้แบบให้เทคสองก็ได้
โอเคค่ะ บอกให้เป็นความรู้ไว้นะคะเผื่อไปทำงานดำเนาะ
ครับ
ที่นี่ไม่มี take สองนะคะ
ครับ
ถ้าจะขอ take สองได้คือกรณีเคส by เคสเนาะ
ครับครับครับ
แล้วแต่ดุลพินิจของคุณตำรวจนะคะส่วนการขอ take สองเราจะถือเป็น MG ด้วยนะคะ
อ๋อ
อันนี้บอกให้เป็นความรู้ไว้นะคะ
ครับครับ เชี่ย
ค่ะแล้วก็ มีอย่างอื่นอีกไหมหรือว่า พอแค่นี้ละเมื่อกี้ตอบไปกี่ข้อแล้วนะคะลืมไปละ
เออเมื่อกี้ตอบไป
ของ breaking
สามข้อครบแล้วครับเมื่อกี้
ที่ไม่รวมดิสนีนะดิสนีถือ
อ๋อ
ดิสนีหมอขอรวมเป็น หนึ่งข้อนะคะ
อ๋อครับ ดิสหนีหนึ่งข้อแล้วก็เมื่อกี้อีกหนึ่งข้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหลืออีกหนึ่งข้อก็คือ อืม
ค่อยๆคิดค่ะไม่ต้องรีบค่ะ ให้แน่ใจแล้วตอบมาได้เลย
BG Breaking
แต่ว่าในระยะเวลาที่คุณคิดก็มันจะมีเวลาจับอยู่
แล้วถ้าหนีตำรวจแบบเข้าพวก เออเอ้ยอันนั้นไม่ได้ดิ แล้วถ้าเป็นแบบพวกแบบหนีตำรวจแล้วขับรถเข้าเก็บกาลาดเลยอย่างเงี้ยครับได้ไหม
ได้ค่ะอันนั้นก็ถือว่าเบรกอยู่นะถ้าตำรวจตามมานะคะ
อ๋อ คือสมมติว่าตำรวจตามมาติดๆเลยอะแล้วคือเราอะ
ใช่แล้วเราก็เข้า
กะว่าจะเข้ากาลาด
safe zone
ใช่ใช่
ถือว่าเป็น breaking ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอเสริมอีกข้อหนึ่งนะคะ ในกรณีที่คุณ ทำ story คู่รักเนาะ
ครับ
แล้วเกิดอุบิเหตุข้างนอก บอกว่า สมมติอันนี้สมมตินะ เมียลงหัว บอกคู่รักว่าเออขอหยุดแค่นี้ก่อนนะเมียลงหัว อันนี้ก็ไม่ได้นะถ้า
อ๋ออันนั้นไม่ได้อะอันนั้นคือ breaking
เกิด <laughs> ถ้าเกิดแบบว่ามีคนอยู่บนหัวเราเราจะโดนใบทันทีเลยนะคะอันนั้น
คือมันเป็น breaking คืออันนั้นคือ OC ก็ OC ด้านนอกก็เออด้านในก็คือด้านใน
ใช่เราจะโดนหลายหลายกระทงเลยนะอันนี้ฝากไว้นะคะ
ครับ
เออพี่แอร์คะอันนี้กฎทั่วไปนี่คือผ่านแล้วใช่ไหมคะหนูจะได้ไปกฎเมืองต่อเลย
ผ่านครับผมโอเคครับไปที่กฎเมืองได้เลยกฎเมือง
โอเคค่ะโอเค
เดี๋ยวผมคนนี้เป็นคนสุดท้ายของพวกเราแล้วนะ รู้ไหม
อ๋ออันนี้คือคนสุดขอหนักๆเลยแล้วกันค่ะคือจะ
ใช่ ห้องสาม
โอ้โห
โอเค
พอละขอหนักๆเลยแล้วกัน
กฎเมืองนะ ขอห้าข้อที่คิดว่าทำแล้วโดนใบแดง
อ่ะหนึ่ง
อันนี้ของผมก่อนแล้วเดี๋ยวให้ตาคุณหมอขนม
เอ่อ
ได้ค่ะ
ใบแดงห้าข้อ
น่าจะเป็นพวก toxic ขายของ OC ใช้ bug
อืม
หรือว่าโปรแกรมช่วยเล่น
อืม อืม
แล้วก็การขาย item เป็นเงินจริง
อืม
มีพฤติกรรมแบบคุกคามทางเพศคือแบบก็คล้ายๆน่าเหยียดเพศแหละแต่อันนี้คือคุกคามคือแบบไปลวนลามไปแบบเฮ้ยไปพูดเรื่องเพศแบบ ที่เขาแบบไม่อยากจะคุยด้วย เออแล้วก็มีอันนก็น่าจะ
อืม
stream snipe ครับ
ครับ
เออแล้วก็แบบ ขึ้นรถ หน่วยงานนี่ แล้วก็ขึ้นรถพวกหน่วยงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือหน่วยงานนี่หน่วยงานไหนคะ
เอาพวกตำรวจอะไรเงี้ยฮะ
ลองอ่านกฎหรือยังตำรวจเขาโดนอะไรหรือเปล่า
เอ้ยตำรวจเอ้ยเดี๋ยวนะ น่าจะโดนปรับเฉยๆนะครับน่าจะโดนปรับเฉย
ค่ะของพี่แอร์ที่พูดมาคือใบโดนแบนใบแดงค่ะ
ๆอ๋อครับ
แบนกับใบแดงเป็นอันเดียวกันนะขอโทษที ลืมบอก
ใช่ใช่ใช่แบนกับใบแดงคืออันเดียวกันนะคะแต่ปรับก็ส่วนปรับนะปรับคือไม่ได้โดนใบแดงนะคะ
อ๋อ เออ จกปูนแบบมาอยู่ในตึกอะครับ แบบไม่พวก
ยังไงอะคะ
มันจะมีพวก ถ้าผมคิดนะมันจะเป็นแบบพวกตึกแดงตึกสายรุ้ง ตึกเหิน ที่มันสูงๆอะผมจำชื่อไม่ได้ละ
เดี๋ยวอันนี้ต้องลองเข้าไปดูเองในเมืองนะคะถ้ามีโอกาสได้เข้าไปนะ
ครับ
ค่อยเข้าไปศึกษาเองค่ะให้มันเป็น story ของคุณดีกว่า
เออแล้วก็
แต่ก็รู้เอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดจะจกปูนโดยผ่านกระจกหรือว่าผ่านอะไรที่มันมีอะไรกั้นนะคะอันนั้นคือไม่ได้นะ
อ๋อ แล้วถ้าแล้วก็แบบใช้พวกเออไม่ใช่ใช้ดิ
ใช่
คือแต่งตัวเป็นตัวละครเริ่มต้นนะครับพวกไอที่หัวมันโล้นๆนะครับไอหัวโล้นๆอะ
อืม
ไอหัวโล้นอะไม่เออก็ประมาณนั้นแหละครับไอที่แบบ
โอเคค่ะ
เป็นตัวละครเริ่มต้นของทุกๆเมืองอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ อ่า
เยี่ยม
ครบแล้วใช่ไหมคะพี่แอร์ งั้น
ครบละ
หนูขอต่อเลยนะคะ
ตามหมอขนมเลย เชิญเลยครับ
ช่วยขยายความ ห้ามทำเด็ดขาดข้อ17หน่อยค่ะ
ห้ามทำเด็ดขาด ข้อ17การกล่าวถึงบุคคลที่สามเนี่ยเหรอครับ
ค่ะกล่าวถึงบุคคลที่สามที่เป็นคู่กรณีหรือมีปัญหาภายในเกมในพื้นที่สาธารณะของตนเดี๋ยวหนมจะขยายความในพื้นที่สาธารณะของตนให้นะคะ
ครับ
คำนี้หมายถึง ถ้าเกิดคุณได้ stream นะคะแล้วคุณ stream อยู่ อันนั้นคือพื้นที่สาธารณะของคุณนะคะ
ครับ คือ การกล่าวถึงบุคคลที่สามก็คือ การที่ผม stream แล้วไปกล่าวถึงอีกคนนึงที่อยู่ในเกม หรือว่าอยู่นอกเกมอย่างเงี้ยครับ โดยการพูดไปในเกมอะครับ ไปพูดคุยกับคนในเกมอะไรเงี้ย ก็ง่ายก็น่าจะพูด OC อะครับ
แล้วการที่พูดถึง ขยายคำที่พูดถึงเลยค่ะว่าพูดไปในแนวไหน
พูดไปในแนวว่า เออ เฮ้ยอันนี้สมมติว่าผมพูดกับเพื่อนนะเฮ้ยมึง
ค่ะ
ไอ คนนั้นน่ะ มันจะไป มันจะไป จกปูนนะมันจะทำงานผิดกฎหมายว่ะเราไปไล่ บัมไปไล่ชนมันเลยไหมหรือว่าการ พาดพิงถึงบุคคลอื่นอ่ะ
ค่ะ โอเคอันนั้นก็ได้นะคะแล้วก็กรณีศึกษาอีกกรณีหนึ่งที่จะเสริมเข้าไปนะ
ครับ
คือการที่สมมุติว่าคุณมีปัญหากับหมอนะ แล้วได้มีการคุย OC กันหรือว่าคุย Discord แล้วคุณเปิดแชท Discord อันนั้น ใน stream ของคุณ ให้คนดูของคุณดู ว่าเนี่ยคุยกันแบบเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนั้นก็คือโดนเหมือนกันนะ
อ๋อครับ
ใช่ ที่ ที่โดนนี่ก็คือมีปัญหาภายในเกมนะคะแบบว่าเราทะเลาะกันในเกมแล้วเราก็ดึงออกมาข้างนอกแล้วเราก็ เปิดแชทอันนั้นให้ประชาชนที่ดูคุณอยู่ดู
อ๋อ
อันนั้นโดนเหมือนกันอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะเพราะว่าเตือนสติตัวเองนิดนึง ถ้าทำอะไร
ครับ
ครับแล้วก็ขออีกข้อหนึ่งค่ะคือ
ข้อหนึ่งเหรอ
อุ้ม อุ้ม เคลื่อนย้ายศพนี่ต้องใช้หมอกี่คนคะ
ห้าครับ
แล้วถ้า สมมุติณตอนนั้นเพื่อนคุณสลบ แล้ว คุณก็หวังดีกับเพื่อนโดยการอุ้มเพื่อนมาหาหมอ แล้วณตอนนั้นหมอต่ำกว่า5คน สามารถทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า คือถ้าจะอุ้มหมอต้องห้าคนนะครับ
แค่อุ้มมาส่งหมอที่โรงพยาบาลนี่ก็ไม่ได้เหรอ
คือ ต้องทะเลาะไอ้ มัน แล้วถ้าเพื่อนสมมติว่าถ้าเพื่อนกดเคสไปแล้วอ่ะ ก็น่าจะต้องรอหมอตรงนั้นก่อนนะครับแล้วเพื่อแบบมารับหมอเออแล้วเพื่อ รับเพื่อนไปนอนโรงพยาบาลต่ออะไรเงี้ยครับ คือถ้าสลบแล้วก็น่าจะต้องกดเรียกเคสหมอให้หมอมาแล้วผมก็จะนั่งรอแถวๆนั้นแหละครับ ให้หมอมาปุ๊บถ้าเพื่อนตื่นขึ้นมาผมก็จะแบบเฮ้ยเพื่อนมึงโดนอันนี้นะมึงสลบเพราะอันนี้นะแล้วเพื่อนก็จะจำความได้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วผมก็โอเคเดี๋ยวมึงตามกูมาเลยเดี๋ยวไปส่งมึงโรงพยาบาลเองประมาณนี้ครับ
อืม
โอเคค่ะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้พี่แอร์จะเสริมเรื่องไหนอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
โอเคถ้าการใช้ชีวิตทั่วไปนะคะไปศึกษาได้ภายในเมืองได้เลยเนาะ
ผมโอเคกับเขานะ
ได้ครับ
สามารถถามทุกคนได้เลยค่ะทุกคนเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วถ้าคุณสงสัยอะไรแต่ว่า ในเมืองนี้สตรีมเมอร์เยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ
ช่วยระวังคำพูดหรือว่าการกระทำอะไรนิดนึงเพราะ มันสุ่มเสี่ยงมากกับการที่คุณจะโดนใบเหลืองหรือใบแดงนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะพี่แอร์คะคนนี้หนุ่มก็โอเคนะเขาตอบดีค่ะ ส่วน การตอนนี้นะคะคุณจะได้บัตรผู้เล่นใหม่เนาะ
ครับ
ในประเทศนะคะ มีระยะเวลาคุ้มครองของคุณ10วันนะคะใน10วันนี้คุณจะห้ามปล้น ไม่ใช่คุณจะไม่โดนปล้นไม่โดนจี้ไม่โดนอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า คุณเกิดปากดีปากแซบหรือว่าท้าทายรู้สึกว่ามีบัตรนิวแล้วกูท้าทายได้อันนี้คุณจะโดนยึดบัตรนิวนะคะ แล้วก็จะโดนตีนด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ฝากไว้ อีกเรื่องหนึ่งคือ คุณมีบัตรนิวแล้วคุณรู้ตัวว่าคุณจะโดนปล้นแล้วคุณตะโกนไปว่าอย่าปล้นผมผมมีบัตรนิวอันนี้คุณก็โดนเหมือนกันนะคะ
ครับ
เข้าใจใช่ไหมที่จะสื่อ
อันนี้ เข้าใจครับ
ยินดีต้อนรับสู่
โอเค
What City นะครับผม
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็
ไว้เจอกันในเมืองนะคะ
รักษากฎดูแลกฎดีๆนะ อย่าเข้าไปแล้วคิดว่าจะไม่อัดกฎ นะครับ
ครับ
โอเคนะ แล้วก็ Stream Snipe คุณมี story คุณมี story อยู่ในเมือง คุณมี story ที่เป็นของคนเอ้ยผมไปพูดวนทำไมวะแป๊บนึง คุณมี story ตัวของคุณแล้ว อย่าไปส่อง story คนอื่นๆเด้อเพราะว่า ผมบอกกันว่าจากประสบการณ์ผมมันหนัก หนักมากๆ story ของแต่ละตัวละคร ทั้งของผมคุณหมอหนุ่มคุณหมอโอชิ แล้วก็ของคุณเอง นะครับผม
ครับ
โอเคนะ ทีนี้ เรายังสัญญากันไว้ ผมยินดีนะครับ ยินดีที่ได้เจอคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่สตีเราค้างอะไรกันไว้อยู่ไหม สรุปได้หรือยังว่าคุณจะเล่นยังไง character
ผมน่าจะอู้กับเมืองนะครับ
อู้กับเมืองให้หมดนะ
ครับจะอู้กับเมืองครับ
ถ้ามาโรงพยาบาลชื่ออะไรนะคะใน IC ชื่ออะไรนะ
จื้อหมิงครับจื้อหมิง
หมิง ถ้าเกิด
โอเค
มาโรงพยาบาลแล้วไม่ได้ชื่อหมิงแล้วก็ไม่ได้อู้กำเมืองนี่หมอจะไปบอกแอดมินนะคะให้ปลด ไปดิสเลยนะ
ครับครับได้ครับ
โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะไว้เจอกันในเมืองค่ะ
เจอกันนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกนะ เดี๋ยวผมจะย้ายคุณไปห้องเปลี่ยนชื่อ ยินดีต้อนรับครับผมสุวัสตี้ นะครับ
ครับผมครับผม
ครับ